Now can you come closer? Oh, I wanna feel you all over.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ nurseryus Channel นะคะ วันนี้นะคะเนิร์ดมาในลุคนี้เลยนะคะ เป็นลุคที่มี glitter วิงวิงนะคะ แล้วก็มีอายไลเนอร์สีน้ำเงินเด่นชัด bright แบบนี้เลยนะคะ คือลุคนี้นะคะเป็นลุคที่ เนิร์ดแต่งแล้วเนิร์ดก็ถ่ายรูปลงโปรไฟล์ของ Facebook Fanpage นะคะ มีหลายคนถามเข้ามากันเยอะมากเลยว่าแต่งยังไง แล้วก็ไอ้ glitter ที่ใช้ตรงตาเนี่ยของอะไรนะคะ จริงๆในคลิปนี้เนิร์ดไม่ได้ใช้ glitter แบบ original ที่เนิร์ดใช้ในลุคนั้น แต่ว่าอันนี้เนิร์ดรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างใกล้เคียง แล้วมันก็หาได้หาซื้อได้ง่ายในเมืองไทยนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะ แสดงว่าเป็นเสียงของน้องแมวนะคะกำลังแบบคึกครื้นมากไม่รู้เป็นอะไรนะคะ วิ่งไปวิ่งมานั่นแหละก่อกวนจริงๆนะคะโอเคค่ะ primer ที่จะมาใช้นะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ Catrice นะคะ เป็น primer ที่ เนิร์ดชอบมากๆเลยนะคะ คือมันให้อารมณ์แบบว่าผิว glow glow แล้วมันก็อยู่ในคลิกถูกและดีของเนิร์ดด้วยนะคะ เนิร์ดก็ยังใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ ใช้แบบประจำเพราะรู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันสวยดี มันดูแบบ glow แบบสุขภาพดีดี ก็คุมมันระดับหนึ่งนะคะ อย่างเนิร์ดเนี่ยผิวผสมก็โอเคนะ ระหว่างวันก็คือแบบมันแค่ช่วงจมูกนิดหน่อยนะคะ นะคะ หน้าเราก็จะดูแบบ glow ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาลงรองพื้นกันนะคะ รองพื้นลูกรักมากๆเลยนะคะ ก็นี่เลยนะคะ Estee Lauder นะ เป็นรองพื้นที่เนิร์ดใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะในช่วงนี้รู้สึกว่ามันดีสมคำล่ำลือจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าผิวเนิร์ดเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรให้น่าเป็นห่วงมากนะคะ แต่เนิร์ดก็เป็นคนชอบ formula ของเขามาก แล้วก็จะใช้แบบไม่ได้หนาแบบปกปิดเวอร์นะ ใช้แบบบางๆก็พอนะคะ ก็ ดีงามมากตัวนี้นะคะ คือมันคุมมันแล้วก็ปกปิดโอเค เพราะว่าอย่างเนิร์ดเนี่ยเป็นคนที่มีรอยเส้นเลือดที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีรองพื้นที่มันแบบว่าบางมากๆมันก็แบบปกปิดไม่อยู่นะ เนิร์ดก็เลยชอบใช้แบบ medium to full coverage นะคะ ต่อมาคอนซีลเลอร์นะคะ เนิร์ดใช้เป็นของ MAC นะคะ Pro Longwear นะคะ อันนี้นะคะ รู้สึกว่าอันนี้นะดีมากๆเลยนะคะ คือมันน่าจะเป็นรุ่นที่สำหรับเนิร์ดคิดว่าดีสุดสำหรับแบบของ MAC แล้วอะ เพราะว่าเนิร์ดเคยใช้รุ่นที่เป็น Studio Finish นะคะ อันนั้นก็เป็นแบบเนื้อครีมมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าอันนั้นมันจะเหมาะกับแบบว่าพวกรอยสิวแบบว่าหนักๆ แล้วก็ต้องการปกปิดจริงๆนะคะ แต่อันนี้เนี่ยปกปิดได้ทั้งแบบว่ารอยสิวหนักๆ แล้วก็ปกปิดใต้ตาได้ เนื่องจากว่ามันเป็นแบบเนื้อแบบ liquid แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยตกร่องนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เนิร์ดชอบมาก แล้วก็ใช้บ่อยมาก โดยเฉพาะลุคที่ต้องการความปังมากๆนะคะ แต่เนิร์ดเป็นคนแบบไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ที่ขาวอะไรขนาดนั้นนะคะ เนิร์ดจะใช้แบบว่าพอดีกับผิวหน่อยแบบว่า NC แบบ 30 อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นพวกฝรั่งเขาก็แบบใช้ขาวมากกันเยอะมากเลยนะ เหมือนแบบ อยากให้หน้ามีมิติขั้นสุดเลยอะ ปึ๊บมาถึงขั้นตอนของการ contour นะคะ ที่เนื้อทำเป็นประจำนะคะ ใช้ NYX Wonder Stick นะคะ สี02 นะคะ Medium
Faith, you know you got the power. Come get it, girl, I bring desire. Feel it, get it. Say my
ต่อมาเราก็จะมา bake แป้งใต้ตานะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราพุ่งกันเลยนะคะ ใช้เหมือนเดิมนะคะ Laura Mercier สี Translucent ค่ะ เนื้อจะใช้กับพัฟรูปทรงแบบนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่ามัน bake ง่ายมาก
Wanting more, so the thing over here.
อันนี้นะคะเนื้อก็ไปเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็แต่งตามมาแล้วข้างหนึ่งนะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะเป็นลุคที่เนื้อแต่งคล้ายๆกับลุคที่เนื้อตั้งเป็นโปรไฟล์ของ Facebook Fanpage นะคะ มีหลายคนขอเข้ามาว่าอยากให้ทำลุคนั้นให้ดูนะคะ อันนี้เนื้อก็เลยไปดูแล้วก็มาแต่งพยายามแบบว่าให้มันคล้ายๆกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ของอาจจะแบบว่าไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ เพราะว่าวันนี้เนื้อใช้ของใหม่ที่แบบเนื้อซื้อมานะคะ มาใช้ร่วมกับคลิปนี้ด้วยนะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะคะ จริงๆออกมาสักพักแล้วนะ แต่เนื้อเพิ่งได้ลอง เนื้อก็เลยแบบเอามาใช้ใน howto นี้เลยนะคะเนื้อข้ามคิ้วไปนะคะ เพราะว่าเนื้อก็ทำให้ดูในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเนื้อเขียนคิ้วอะไรยังไงนะคะ ก็ลองกลับไปดูที่ everyday look ที่เนื้อทำเอาไว้นะคะ เนื้อมีการเขียนคิ้วแบบละเอียดเลยนะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะคะ ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นแรกเราก็จะมาทา transition color กันก่อนเลยนะคะ เนื้อเลือกใช้สีนี้นะคะ จาก palette Kat Von D นะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เนื้อก็จะเริ่มก่อน ร่างๆไป จากนั้นนะคะเราก็จะมาเพิ่มนะคะ สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เนื้อใช้เป็นสีนี้นะคะ จิ้มไปที่หางแล้วก็หัวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเนยก็จะมาใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะคะเนยใช้เป็นสีนี้นะคะ
Bring it back, give me faith. You know you got the power. Come get it, girl, I bring desire. Feel it, get it. Say my name. You know I love it when you, yeah. I know you want it more.
จากนั้นนะคะเนยก็จะมาใช้สีส้มๆอันนี้นะคะ ไม่เชิงส้มสีออกแบบเนื้ออมส้มนิดนึงนะคะ มาแบบว่า blend ช่วงบนนิดนึงนะคะ ให้มันดูเป็นการไล่สีที่สวยงามนะคะ จะเป็นแบบว่าน้ำตาลไล่ขึ้นไปส้มนิดนึงนะคะ อย่างนี้เห็นไหมมันจะมีความแบบว่าส้มๆหน่อย มาถึงของเล่นใหม่นะคะ ที่เราชอบมากๆๆๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ Touch in Sol นะคะ อันนี้เป็น Metalic Liquid Foil and Glitter Shadow Duo นะคะ เป็นเหมือนแบบสองด้านนะคะ แล้วก็มีแบบ Liquid กับแบบเหมือนเป็นฟอยล์ๆอ่ะ แต่แบบมันวาวมากๆมากๆนะคะ เราชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มใช้ฝั่งที่เป็น Liquid ก่อนนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวจะมาใช้ฟอยล์นะคะ ดูความวาว โอ้โห ขนาดแค่แบบชั้นเดียวนะยังวาวขนาดนี้เลยอะ ชอบมาก เดี๋ยวจะแตะเฉพาะช่วงตรงกลางนะคะ เน้นตรงกลางก่อน จากนั้นเราก็จะมาใช้นี้เลยค่ะ ด้านนี้เลย แต่อันนี้มันอาจจะมีความ fall out แบบนิดนึงนะ ต้องระวัง โอ้โห วาวสุด วาวจริงอะไรจริงนะคะ แท่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะประมาณแบบ 700-800 ประมาณนี้นะ เนิร์ดซื้อที่ Beautrium นะคะ สวยมากๆนะคะ อย่าไปสอยแบบทุกสีเลย อันนี้เรามีแค่สีนี้สีเดียวนะคะ แบบ วาวจริงๆ อันนี้นะคะเนยก็ไปติดเทปตา2ชั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือความวาวมันจะลดน้อยลงหน่อยเนาะ เดี๋ยวเนยจะเพิ่มความวาวเข้าไปหน่อยนะคะ โดยใช้ตัวเดิมเลยนะคะ ก็คือ Touch in Sol นะคะ เติมไป แต่ว่าเนยจะใช้แค่ตรงฟอยล์ตรงนี้นะคะ
You got the power, come get it, girl, I bring desire. Feel it, get it.
ก็ได้ความวาวกลับมาแล้ว เราก็จะมาเพิ่มความวิ้งวับเข้าไปอีกนะคะ อันนี้เราใช้กากเพชรของ Make Up Store นะคะ เป็นอายไลเนอร์กากเพชรนะ แล้วว่าอันนี้มันก็โอเคก็ดี สีแบบสวย ทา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 ไป แล้วก็แตะเหมือนเดิม จะแบบ <sighs> ฟึบทีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเขียนโครงขนตาบนกันนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ เราจะร่างอายไลเนอร์ด้วยสีดำก่อนนะคะ อย่างที่ทำประจำนั่นเองนะคะ อันนี้จะผลิต Kat Von D เหมือนเดิม ฟึบนะคะ พอเราได้โครงอายไลเนอร์แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใช้แบบ liquid ทับอีกทีนะคะ อันนี้เราใช้ของ Kat Von D นะคะ อันนี้คือดีมากๆๆๆเลยนะ ดำสนิทแล้วก็แบบเส้นเล็กเขียนง่าย โอ้โหเลิศ ฟืบนะคะ เมื่ออายไลเนอร์ของเราแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้อายไลเนอร์แบบสีนะคะ เนิร์ดใช้อันนี้นะคะ NYX นะคะ Vivid Bright นะคะ จริงๆ รุ่นนี้มีหลายสีมากๆ แล้วก็เป็นอายไลเนอร์ที่เนิร์ดชอบเนื้อมากๆเลยนะคะ เขาแห้งไว แล้วก็สีแบบ bright แบบ bright จริงๆนะคะ แบบถ้าเกิดมีสีขาวคือจะดีมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีสีขาวเนาะ ก็เศร้าไป แต่สีอื่นๆคือดีหมดทุกสีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ต่อนะคะ ตั้งแต่ช่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากไปถึงตรงปลายเลยนะคะ ใช้สมาธิขั้นสุดค่ะ ทีนี้นะคะเนยก็จะมาใช้อายไลเนอร์นะคะ ที่เป็นดินสอนะคะ สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Golden Rose เนาะเนยจะมาใช้ในการทาแบบ waterline นะคะ เนยจะทามาแค่ถึงช่วงตรงนี้นะคะ ไม่ได้ทามาสุดนะ ทาถึงแค่แบบตรงนี้นิดนึง แล้วก็จะมาใช้สีดำนะคะของอันนี้เป็นของ Urban Decay นะคะ ในการเชื่อมตรงนี้นิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ ในการคัดใต้ตาของเรานิดนึงนะ
Guessing. Oh, no, I know you wanted more, so the thing over here.
เนื่องจากว่าขนตาล่างเราน้อยนะคะ เราก็จะมาสร้างขนตาล่างปลอมๆกันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ อายไลเนอร์ของ Kat Von D เนาะ ก็จะมาแบบลากเส้นนิดหน่อย จากนั้นเราก็จะมาติดขนตาปลอมกันนะคะ อันนี้เนื้อใช้ Super Mom นะคะ S301 กับ S303 ผสมกันนะคะ เพื่อนๆหลายคนคงจะรู้นะคะว่าเนิร์ดเนี่ยชอบที่ดัดขนตาของมูจิมากเลยนะคะ ราคาไม่เกิน 200 แต่ว่ายางดีดัดดีมากๆดีกว่าแบบว่าพวกอะไรที่มันแบบราคาแพงกว่านี้อีกนะคะ แล้วในมูจินะคะเขาจะมี 2 อันคือมีแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะเนิร์ดแนะนำว่าให้ซื้อไว้ทั้ง 2 แบบเลยนะคะ อย่างแบบนี้ก็คือดัดได้เรื่อยๆนะคะ แต่อย่างอันนี้นะคะเนิร์ดซื้อมาเพื่อที่จะดัดในส่วนที่เจ้าตัวนี้ดัดไม่ได้ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการดัดแบบว่าขนตาปลอมนะคะ อย่างอันเนี้ยมันจะเป็นเห็นปะ มีที่โล่งๆใช่ไหมเราสามารถแบบตึ๊ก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 แบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่เนิร์ดอยากแบบ recommend มากๆเลยนะคะ ให้ไปซื้อมานะคะ มัน work มากจริงๆ แบบดัดขนตาปกติก็แบบว่าซอกซอนถึงใจดีมากนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเติมกากเพชรใต้ตานิดนึงนะคะ ก็ใช้อันนี้เหมือนเดิมนะคะ จาก Makeup Store จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มกิมมิคให้กับใต้ตาของเรานิดนึงนะคะ โดยการใช้นี่เลยนะคะ อายไลเนอร์สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ ในการแต้มจุดนั่นเองค่ะ เราก็ต้องกะระยะกับลูกตาเราให้ดีนะคะ ให้มันแบบว่าอยู่กึ่งกลางเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมองกระจกแล้วก็จะพยายามกะ โอเคค่ะ contour กรอบหน้ากันนะคะ อันนี้เนิร์ดก็ใช้ของ Kat Von D นะคะ เนิร์ดจะใช้สีตรงกลางอันนี้เลยนะคะ แล้วก็เนิร์ดจะใช้นี่เลยนะคะ contour ของ Physicians Formula เนาะที่เป็น Butter Bronzer สี light นะคะ ในการ contour จมูก เพราะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสีพอดีแล้วก็ มันไม่ทำให้แบบดั้งดูโป๊ะอะ ปัดแก้มนะคะ อันนี้เราใช้ของ NARS นะคะ สี Armor ค่ะ เราจะมาไฮไลท์หัวตากันนะคะ จะเห็นว่าเราไม่ได้ไฮไลท์เนาะ เราจะมาใช้เจ้านี่เลยนะคะ ใช้ตัวที่เป็น liquid นะ แต่ว่าทีนี้จะแต้มที่หลังมือ ว่าเดี๋ยวมันจะเกลี่ยยาก ต่อมาก็มาถึงไฮไลท์นะคะ อันนี้เราก็จะใช้ไฮไลท์แบบครีมก่อนนะคะ คือไฮไลท์แบบครีมเนี่ยมันจะช่วยให้เวลาที่เราทาไปเนี่ย แล้วเราทาแบบฝุ่นทับนะคะ มันจะแบบ glow glow มากๆ เหมือนพวกแบบว่าฝรั่งที่แบบใน IG เขาแบบหน้าพุ่งเวอร์ๆอะไรแบบนั้นนะคะ อันนั้นเขาก็มีการกรรมวิธีที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะใช้ประมาณเท่านี้นะคะ อ๋อ อันนี้เราใช้เป็น NYX นะคะ อันนี้เป็น Liquid Illuminator นะคะ จากนั้นนะคะเนยก็จะมาใช้แบบฝุ่นนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะค่ะประจำนะคะ Becca นะคะ สี Champagne Pop นะ แตกแล้วอ่ะน้องแมวทำตกอ่ะ ปึ๊บนี่นะคะ มันก็จะแบบ อ๋อแวววาว ฟืบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทาลิปกันนะคะ สีแรกเนื้อใช้ของ NYX Lingerie นะคะ อันนี้สี Bedtime Flirt นะคะ ทาให้ทั่วริมฝีปากเลย ต่อมานะคะเนยก็จะมาใช้สีนี้นะคะ Seduction นะคะ ในการทาที่บริเวณกลางริมฝีปากของเรานะคะ แล้วเราก็จะมาเกลี่ยๆเบนๆกันนะคะ
Bring it back, give me faith. You know You got the power, come get it, girl, I bring desire. Feel it, get it, say my name. You know I love it when you, yeah.
ก็จบไปแล้วนะคะกับลุคนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเนิร์ดทำทรงผมนี้เนี่ยเนิร์ดจะรอดตายไหมนะคะ แต่ก็อยากให้มันดูแบบว่าเปลี่ยนมั่งเหอะอะไรเงี้ยถึงน่าจะไม่รอดแต่ก็แบบมีความสุขอะที่ได้ทำอะประมาณเนี้ย <laughs> โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy จะชอบกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้เนิร์ดด้วยนะคะแล้วจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วใครที่อยากให้เนิร์ดทำอะไรให้ดูหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมาอ่านแล้วก็จะมาพยายามตอบทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย